สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกคนก็อยู่กับผมพล MotoRival กันอีกเช่นเคยนะครับ เมื่อช่วงเดือนที่ผ่านมาครับผมได้พา preview เจ้านี่เลย ADV 350 นะครับและนอกจากนี้ก็ได้ทำรีวิวแบบ First Impression ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แต่ตอนนั้นครับการทำรีวิวในครั้งนั้นมันได้ขี่ช่วงสั้นๆณสนาม safety ของ Honda นะครับซึ่งวันนี้เนี่ยผมได้มีโอกาสมา test มันอีกครั้งหนึ่งซึ่งจะจัดเต็มแบบ Full Review ในหลายประเด็นที่ขาดตกไปครับกับ Big Scooter ที่ร้อนแรงที่สุดณขณะนี้ครับ เพราะว่าในงาน Motor Show วัน Public Day วันแรกครับโอ้โห คนนี่ล้นบูธ Honda เลยครับ เพื่อไปจองตัวแต่งของมัน 2 คันนะครับ ซึ่งผมได้พา preview ให้รับชมไปแล้ว ดังนั้นเนี่ยตัวแต่งซึ่งมีจำนวนจำกัดได้ถูกจองหมดไปตั้งแต่วันแรกที่รับจองเลยครับ ถ้าเกิดใครสนใจตัว Standard และ Road Sync เนี่ยเดี๋ยวมารับชมรีวิวนี้ไปพร้อมๆกันครับว่าจะมี detail และประเด็นอะไรที่ขาดตกจากการรีวิวในครั้งก่อนกันบ้างครับ เริ่มกันที่รูปลักษณ์งานดีไซน์ของเขาครับ อันนี้สำหรับผมต้องถือว่าสวยงามลงตัวทีเดียว เพราะเสมือนกับทาง Honda เนี่ยนำตัว ADV 150 ครับ มาผสมผสานกับเส้นสายของ XADV 750 ออกมาได้อย่างลงตัวเลยทีเดียว ก็อย่างที่ผมได้บอกไปนะครับว่าในส่วนของตัวรถเขาจะนำพื้นฐานทางด้านหน้าครับของ ADV 150 มาใช้นั่นก็คือชุดไฟจะเป็นแบบ Full LED รูปลักษณ์เดียวกันเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวไฟต่ำไฟสูง แล้วก็ตัวชุดไฟเลี้ยว ตัวชุด windshield ของเขาครับจะแตกต่างจากตัว Forza 350 ก็คือว่ามันจะต้องปรับด้วยมือโดยการดึงสลักสองข้างออกพร้อมกัน และยกขึ้นครับ จะได้ทั้งหมด 4 step ด้วยกัน นอกจากนี้ครับด้วยความที่ชื่อเขาก็บอกอยู่แล้วว่าเป็น ADV รถสายลุย ก็จะให้การ์ดแฮนด์ครับติดตั้งมาให้จากโรงงานเลย ถ้าเป็นตัว ADV 150 เนี่ยจะยังไม่มีติดตั้งมาให้นะครับ มาต่อกันที่ชุดไฟท้ายครับ รูปทรงเนี่ยก็คือจะปรับใหม่หมดเลยฮะเป็นรูปทรงแบบเฮกซากอนหกเหลี่ยม ไล่มาดูที่ด้านข้างของตัวรถกันบ้างครับ อย่างที่ผมได้บอกไปว่าชุด fairing เนี่ยเขาอิงเส้นสายมาจากพี่ใหญ่ XADV เลยครับ สังเกตจากตัว fairing ตรงกลาง body ครับ ไล่ตัดขึ้นไปจนถึงทางด้านท้ายเนี่ยก็คือจะเป็นเส้นที่ลากตัดขึ้น นอกจากนี้โลโก้ plate ADV 350 ครับ ก็ให้มาเป็นสีเทา metallic ซึ่งจุดนี้ถือว่าเพิ่มความดุดันให้กับตัวรถเป็นอย่างดีสำหรับตัวเบาะของเขาครับ ดูเผินๆเนี่ยจะคล้ายกับ Forza 350 แต่ที่จริงตัว step เบาะคนซ้อนมีการเพิ่มโหนกกันไหลมาให้ด้วยครับ และทางด้านท้ายเนี่ยเขาจะทำเป็นสี two-tone ซึ่งรูปทรงครับก็จะตัดออกมาในลักษณะของตัว X และเมื่อเราเปิดตัว U-Box ขึ้นมาครับ จะพบกับช่องเก็บของขนาดใหญ่เลย ความจุถึง 48 ลิตร ถ้าสังเกตครับ สามารถวางหมวกกันน็อกเต็มใบได้ถึง 2 ใบโดยที่เราจะต้องดึงนี่ครับตัว Step Lock ขึ้นมาก่อนฮะ สำหรับตัวชุดกุญแจครับ ก็แน่นอนว่าให้มาเป็นแบบ keyless ซึ่งต้องบอกว่าตัวกรอบกุญแจ keyless ของเขาครับ จะเป็นเหมือนกันกับตัว Forza 350 แต่พอเราพลิกมาทางด้านหลังครับ ปุ่มเนี่ยมันจะวางลักษณะที่แตกต่างกันคือ ADV 350 คันนี้เนี่ยปุ่ม 2 ปุ่มนี้มันจะติดชิดกันครับ ถ้าเป็น Forza เนี่ยมันจะแยกห่างออกจากกัน โดยปุ่มที่เห็นอยู่ครับ อันนี้ก็จะเป็นปุ่มสัญญาณการขโมย และปุ่มด้านบนเอาไว้สำหรับกดเพื่อเรียกรถครับ ภายในลิ้นชักทางด้านหน้าของเขาครับจะมีพอร์ตจ่ายไฟแบบ Type C to C ซึ่งสามารถเสียบชาร์จไฟได้ โดยจะมีจุดสังเกตอยู่นิดนึงนะครับ ก็คือพอเป็นลักษณะแบบ Type C to C เนี่ยหัวมันเล็กครับ แล้วข้างในอ่ะมันมืดมาก ดังนั้นเวลาเสียบชาร์จเนี่ยมันจะยากสักนิดนึงครับ คืออาจจะต้องส่องไฟฉายหรือค่อยๆคลำเข้าไปครับ เพราะว่าถ้าเป็น Type A หัวมันใหญ่ มันจะคลำได้ง่ายกว่า ตัวแฮนด์ครับ ADV 350 คันนี้ให้มาเป็นแบบ Taper Fat Bar ตรงกลางครับจะเป็นแฮนด์อ้วนแล้วก็คอดออกมาตรงปลาย ซึ่งการออกแบบแฮนด์ลักษณะนี้ทำให้การขี่รถแบบสายลุยเนี่ยเหมาะสมมากยิ่งขึ้น ตัวชุดท่อไอเสียของเขาครับจะปรับรูปทรงมาเป็นแบบทรงเหลี่ยม ให้ความสปอร์ตมากกว่าแบบของ Forza 350 ชุดถังน้ำมันที่อยู่กลางบอดี้รถครับจะมีความจุอยู่ที่ 11.7 ลิตรเท่ากันกับตัว Forza 350 แต่เนื่องจากชุด fairing ของเขามีรูปลักษณ์ที่แตกต่างกันดังนั้นครับตัว ฝาถังน้ำมันเนี่ยก็จะมีรูปทรงที่แตกต่างกันด้วย ชุดสวิตช์แฮนด์ทางฝั่งซ้ายครับจะมีปุ่มเยอะแยะมากมายในลักษณะของรถตระกูลพี่ใหญ่ของเขาครับไม่ว่าจะเป็นปุ่มฟังก์ชัน ปุ่มจอยสติ๊กที่เอาไว้ใช้เลื่อนดูข้อมูลต่างๆ ปุ่มเปิดปิดระดับของ traction control ปุ่มแตรปุ่มไฟเลี้ยว ปุ่มไฟสูงไฟต่ำ และก็ปุ่มไฟ hazard ส่วนสวิตช์แฮนด์ทางด้านขวาครับก็จะเหมือนกันกับรถในหลาย ๆ รุ่น ก็คือจะมีปุ่ม run off แล้วก็ปุ่ม engine start เมื่อเปิดชุดหน้าจอมาตรวัดมานะครับ ก็จะพบกับหน้าจอที่เป็นแบบ Full Digital LCD โดยมีรายละเอียดพื้นฐานครับ ก็ต้องบอกว่าครบครันอยู่ทั้งในส่วนของ มาตรวัดรอบความเร็วครับ ซึ่งเป็นสเกลแบบครึ่งวงกลม มีredline อยู่ที่ประมาณสัก 9,000 รอบต่อนาที ตัวเลขความเร็วครับ อยู่ตรงกลางเลย แล้วก็เกจ์น้ำมันเป็นสเกลอยู่ทางด้านล่าง นอกจากนี้ครับก็จะดูพวก odometer trip ได้ครับ จากการบังคับตัวสวิตช์แฮนด์ทางด้านซ้ายนะครับ มี total odometer range ระยะทางคงเหลือที่วิ่งได้ครับ จากน้ำมันที่เหลืออยู่ในถังณขณะนี้ set trip A trip B นะครับผม ต่อมาเนี่ยทางด้านบนเราก็สามารถดูในส่วนของอัตราสิ้นเปลืองโดยเฉลี่ยได้นะครับ อัตราสิ้นเปลืองแต่ละทริประยะเวลาในแต่ละทริป ด้านบนก็จะดูในส่วนของตัวอุณหภูมิแล้วก็โวลต์ของแบตเตอรี่ และนอกนั้นครับทางด้านบนสุดเนี่ยก็จะมีนาฬิกาบอกเวลา ส่วนทางฝั่งซ้ายครับ อันนี้ก็คือระบบ HSTC หรือ Honda Selectable Torque Control ซึ่งสำหรับตัว ADV เนี่ยครับจะสามารถ เปิดและปิดได้รวมถึงปรับเซตได้ 2 ระดับด้วยกันนะครับ กด1ทีเนี่ยก็คือจะลดมาที่ระดับที่ 1 แล้วก็กดค้างไว้ครับ คือเป็นการปิดระบบ traction control ในส่วนการใช้งานระบบ Road Sync เบื้องต้น ผมได้ทำคลิปขึ้นไปแล้วก่อนหน้านี้ครับ ถ้าใครยังไม่รับชมก็สามารถกดดูที่ปุ่มตัว i ทางด้านขวาบนได้เลย ชุดล้ออลลอยได้มีการปรับลวดลายใหม่ครับ ให้เป็นแบบ X-shape 6 ก้าน ส่วนไซส์ยางและก็ไซส์ล้อครับ เหมือนเดิมเลยทางด้านหน้าเนี่ยขอบ 15 สวมยางไซส์ 120/70 ขอบ 15 ส่วนทางด้านหลังครับ ซีรีส์ยางจะเป็น 140/70 ขอบ 14 แม้ว่าไซส์ยางจะเท่ากันครับ แต่ว่าเขาปรับซีรีส์ยางมาเป็นแบบ Dual Purpose ซึ่งตัวนี้จะเป็นของ Metzeler Karoo Street ต่อมาครับเดี๋ยวผมจะมาพูดถึงตำแหน่งท่านั่งของ ADV 350 คันนี้กันครับ เดี๋ยวเราเริ่มกันที่ตัวความสูงเบาะของเขากันก่อนนะครับ คือคันนี้สูงเท่ากับ Forza 350 เลยอยู่ที่ 795 มิลลิเมตรครับ และตัวเบาะของเขาอ่ะต้องบอกว่าที่จริงแล้วนะครับ ส่วนที่ปลายสุดของเบาะครับ จุดที่แคบที่สุดเนี่ยมันแคบกว่าตัว Forza 350 แต่ถ้าผม นั่งอะครับยังรู้สึกว่าส้นเท้าอาจจะลอยๆอยู่นิดนึงนะครับ จุดหนึ่งเป็นเพราะว่าตัวโช้คอัพของเขาครับมันสูงกว่าของ Forza 350 จึงทำให้เราดูแล้วอ่ะอาจจะไม่ได้มีความสูงที่แตกต่างจากตัว Forza 350 มากเมื่อเรามานั่งคร่อมครับ อันนี้เป็นประเด็นแรกเนาะจุดต่อมาครับก็คือเรื่องของตัวแฮนด์ที่เป็นแฮนด์แบบ taper bar ครับ ตรงนี้เนี่ยเนื่องจากตุ๊กตาแฮนด์ของเขาครับยกมาสูงมากจากตัวแผงคอที่จับตรงโช้คอัพทางด้านหน้านะครับ เวลาผมขี่ในเมืองเนี่ยเราจะรู้สึกว่าถ้าเกิดขี่ผ่านพวกรถยนต์เก๋งทั่วไปเนี่ยความสูงของแฮนด์เนี่ยมันจะพ้นพอดี ซึ่งอันเนี้ยก็ถือว่าสะดวกดีครับ แต่การที่เขาติดตั้งการ์ดแฮนด์มาให้ตั้งแต่แรกครับ และความสูงในระดับนี้มันจะสูงเท่ากันกับพวกรถกระบะ หรือพวกรถ SUV สูงๆทั้งหลายครับ ดังนั้นเวลาจะซอกแซกเจอรถพวกนี้ฮะอาจจะต้องมีการโยก เอี้ยวตัวหลบกันสักนิดหนึ่งนะครับสำหรับจุดที่ผมชอบต่อมาก็คือเรื่องของตัวแฮนด์ตรงนี้ครับ มันต้องเรียกว่าไงดี ไม่สูงและไม่ต่ำจนเกินไปนะ พอเวลาเราขี่จริงอะครับ แบบเวลายืนขี่พวกนี้ฮะผมรู้สึกว่าเฮ้ย มันเอื้อเฟื้อให้เรายืนขี่ได้สะดวกยิ่งขึ้น ถ้าเกิดใครไปขี่แนวแบบสายลุยฮะมันก็จะทำได้เหมาะสมกว่า และที่สำคัญเลยก็คือ พอเป็น handlebar ที่กางออกมายาวในลักษณะนี้ เวลาเราพลิก control รถซ้ายขวาเนี่ยมันพลิกได้คล่องแคล่วกว่า Forza 350 อย่างเห็นได้ชัดครับ จุดต่อมาเรื่องของตำแหน่ง floorboard ครับ ต้องบอกว่าพื้นที่เขาอะเอาจริงๆเลยมันจะแคบกว่าตัว Forza 350 อยู่นิดหน่อย แต่สำหรับตัวผมเองหรือใครนะครับที่ต้องเรียกว่าเท้าไม่ได้ใหญ่มากแล้วกัน ก็ยังเหยียบได้แบบเต็มๆพื้นที่ของ floorboard อยู่ครับ ต่อมาครับเรื่องของน้ำหนักตัวนะครับ ต้องบอกว่า ADV 350 เนี่ยดูด้วยตาแล้วใหญ่กว่า Forza 350 ระดับหนึ่งเลยครับ แต่ถ้าดูตัวเลขสเปคเทคนิคฮะ คันนี้อยู่ที่ 186 กิโลกรัม หนักกว่าตัว Forza 350 เพียง 1 กิโลเท่านั้นครับ แล้วเวลาผมเข็นอะไรพวกนี้มันก็ไม่ได้รู้สึกหนักมากอะไรขนาดนั้นนะครับ นอกจากนี้เลยการขึ้นขาตั้งคู่ของเขาครับ ก็ยังขึ้นได้ง่ายเหมือนกับ Forza 350 ด้วยครับ ต่อมาครับเดี๋ยวผมพูดถึงตำแหน่งผู้ซ้อนกันบ้างนะครับ เริ่มที่ตัวพักเท้าคนซ้อนก่อนเลย มันจะเป็นรูปทรงเดียวกับตัว Forza 350 เป๊ะๆเลยครับ เดี๋ยวเรา ขึ้นคล่อมเลย โอเค ต้องบอกว่าด้วยความที่เขาเป็นรถสไตล์นี้เนาะ ดังนั้นน่ะคือตัวเบาะมันกว้างครับทำให้คนซ้อนเนี่ยอาจจะต้องนั่งแบะขาออกมากว้างมากสักนิดนึง แต่จุดที่ผมสังเกตเลยแล้วรู้สึกว่าเขาทำได้ดีกว่าตัว Forza 350 ก็คือเนื่องจากชุด fairing เนี่ยครับตรงบั้นท้ายของเขาอะคือมันจะมีมุมที่แบบ slope ลงไปตรงนี้ฮะ มันจะไม่เหมือนกับตัว Forza 350 ที่เส้นสายอะมันจะเหลี่ยมสันคมชัดเจนครับ อันนั้นอะมันจะดันน่องแล้วเจ็บกว่านี้ครับ อันนี้ถามว่ายังดันดันน่องอยู่ไหม อันนี้เรียนตามตรงว่าก็ยังดันดันอยู่นะครับ แต่ว่าไม่เจ็บเท่า ถ้าเกิดนั่งยาวๆไกลๆ ผมว่าก็อาจจะมีนิดนึงอะครับ เพราะว่าเราต้องนั่งแบบแบะขาไง เพราะว่าเบาะเขากว้าง แล้วก็จุดต่อมาครับก็คือเรื่องของตัวมือจับกันตกตรงนี้ครับ ผมรู้สึกว่าผมชอบตัว Forza 350 มากกว่านะ เพราะตัวนั้นอ่ะมันจะมนกว่าจับได้แบบกระชับมือมากกว่า ซึ่งตรงเนี้ยผมจับเข้าไปแล้ว คือ มุมมันครับค่อนข้างที่จะดูเป็นเหลี่ยมเป็นสัน แล้วก็ ตรงเนี้ยฮะมันจะกว้างทำให้อย่างผมมือไม่ได้ใหญ่มากเนี่ยมันจะจับแล้วรู้สึกได้ไม่เต็ม grip เท่าไหร่ อาจจะต้องไปจับปลายเลย ซึ่งพอจับปลายเนี่ย เรารู้สึกว่าเรานั่งไม่ถนัดแล้วเหมือนมันต้องแอ่นตัวไปทางด้านหลังสักหน่อยนะครับ อันนี้สำหรับ เรื่องของมือจับกันตก เครื่องยนต์เป็นบล็อก ESP Plus 1 สูบ Single Overhead Camshaft 4 วาล์วระบายความร้อนด้วยน้ำครับ ความจุอยู่ที่ 329 ซีซี มีกำลังแรงม้าสูงสุดออกมาที่ 29.23 PS แล้วก็แรงบิด 31.5 นิวตันเมตร พูดถึงอัตราสิ้นเปลืองของเขาสักนิดหนึ่งนะครับ ทาง Honda เนี่ยจะเคลมไว้อยู่ที่ 28.6 กิโลเมตรต่อลิตร ผมจะพูดถึงสมรรถนะของเครื่องยนต์บล็อกนี้กันต่อเลยนะครับ อย่างที่หลายคนทราบกันดีครับว่าเครื่องยนต์และระบบส่งกำลังเนี่ยมาจาก Forza 350 ดังนั้นครับเขาก็สามารถการันตีได้ในเรื่องของสมรรถนะความแรงในระดับหนึ่งอยู่แล้ว แต่อย่างที่ได้บอกไปนะครับ การที่มาอยู่ใน body ของ ADV เนี่ยฮะ น้ำหนักมันเพิ่มขึ้นนิดนึง แล้วก็เรื่องของตัว Aerodynamic เนี่ยอาจจะสู้ Forza 350 ไม่ได้ เพราะมันดูโต้ลมมากกว่าซีรีส์ยางอะไรต่างๆครับ เป็นแบบ dual purpose พอมาขี่จริงบนถนนเนี่ยผมรู้สึกว่า ต้นครับมันใกล้เคียงกัน แต่ช่วงความเร็วกลางๆ ไล่ไปถึงปลายครับ โดยเฉพาะช่วงสัก 130 กว่า 140 ขึ้นไปเนี่ยมันจะค่อนข้างตื้นแล้วครับ จะไหลขึ้นช้ากว่าตัว Forza 350 อย่างมีนัยยะสำคัญเลยครับในเรื่องตรงนี้ และทางทีมงานเราครับก็ได้ทำทดสอบ0ถึง top speed ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ตามหน้าไมล์เนี่ยได้อยู่ที่ 155 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ส่วน GPS จริงได้เท่าไหร่ เดี๋ยวยังไงครับ ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ที่ปุ่มตัว i ทางด้านขวาบนให้เพื่อนๆ กดเข้าไปรับชมกันอีกทีนึงครับ และอีกประเด็นหนึ่งเลยครับ ที่เราไม่ได้ทดสอบในตอนรีวิว First Impression นั่นก็คือเรื่องของอัตราสิ้นเปลืองครับ Honda เคลมไว้ที่ 28.6 กิโลเมตรต่อลิตรตาม Eco Sticker ครับ จากการขี่ใช้งานจริงของเราต้องบอกว่าถ้าเกิดขี่ในเมืองครับ ก็จะหล่นไป 20 ต้นๆครับ ประมาณ 23 ถึง 24 กิโลเมตรต่อลิตร แต่มีการขี่ออกช่วงชานเมืองครับ ผมได้ลองขี่ไปเส้นวิภาวดีรังสิตอะไรประมาณนี้ครับ ก็จะได้อยู่ประมาณแถวๆ 27 กิโลลิตร ดังนั้นครับ ถ้าเกิดตัวเลขเคลม 28.6 ผมว่ามีความเป็นไปได้ ถ้าเกิดเราขี่แบบเดินทางไกลในระยะทางยาวๆนะครับ แล้วก็ไม่ได้เร่งรอบเครื่องที่สูงมากหรือแบบแช่ความเร็วสูงๆฮะ อันเนี้ยผมว่าประมาณ 20 ปลายๆทำได้ไม่มีปัญหาครับ ระบบกันสะเทือนครับ ก็เห็นกระบอกสีทองอย่างนี้ มาเป็นแบบ upside down เป็นที่เรียบร้อยแล้ว อันนี้เป็นของ Showa ครับ ขนาดแกนอยู่ที่ 37มิลลิเมตรมีระยะยุบอยู่ที่ 125มิลลิเมตร ด้านหลังครับ เป็นโช้คแก๊สคู่ที่มาพร้อมกับกระปุก sub tank แยกจาก Showa มีระยะยุบมากถึง 130มิลลิเมตร และเข้าถึง feeling ระบบกันสะเทือนครับ อันนี้ชื่นชอบมากเลยครับสำหรับผมนะฮะเพราะว่าจากที่เคยขี่ Forza 350 มาก็ถือว่าดีในระดับหนึ่งอยู่แล้วนะครับ แต่พอให้มาเป็นแบบ Upside Down เนี่ย หลายจังหวะที่เจอพวกหลุมบ่อหรือพวกฝาท่อระบายน้ำ ลูกระนาดอะไรต่างๆครับ คือผมเนี่ยสามารถแบบยืนขึ้นฮะ เพราะว่าแฮนด์เขาเอื้ออยู่แล้วเนาะ แล้วก็สามารถแบบเปิดคันเร่งใส่ได้เลย คือไม่ค่อยสะเทือนขึ้นมาถึงตัวแฮนด์ด้านบนมากครับ เพราะว่าถ้าเป็นแบบตัวโช้คหัวตั้งครับ อย่าง ADV 150 หรือ Forza 350 เนี่ย เราจะรู้สึกว่ามันยันขึ้นมาถึงช่วงแฮนด์แบบสะท้านขึ้นมาพอสมควรเหมือนกัน อันนี้ก็คือความดีงามของการที่เขาปรับให้มาเป็นแบบ upside down แล้วก็มีระยะยุบค่อนข้างมากเลยครับ 125 มิล ส่วนด้านหลังครับ แม้ว่า เขาจะปรับ preload ไม่ได้นะ อันนี้ต้องบอกก่อนว่าปรับ preload ไม่ได้ แต่สำหรับผมเองเนี่ยถือว่าพอเพียงแล้ว เพราะหลายคนครับ อย่างผมเองก็เคยใช้รถ Big Scooter ประมาณไซส์ 300 cc มาก่อน ก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยโช้คหลังเนี่ยไม่โอเคเลยครับ บางทีมันย้วย มันดีดอะไรเงี้ย ต้องไปเปลี่ยนเป็นโช้คแต่งนะครับ แต่สำหรับคันนี้ผมว่ากับโช้คคู่เนี่ยเพียงพอแล้วนะ กับการขี่ใช้งานของผมหรือเดินทาง เอาเป็นว่าระบบการสะเทือนเนี่ยผมไม่มีความจำเป็นที่จะต้องไปเซตน้ำมันใหม่หรือโหลดโช้คอะไรเลย คือเดิมๆของเขาครับโชว่าเซตนี้ถือว่าขี่ดีอยู่แล้วครับ แล้วก็เหมาะสมกับถนนในเมืองไทยเป็นอย่างมากเลย และอีกจุดหนึ่งเลยครับที่ผมต้องพูดถึงก็คือเรื่องของระยะ ground clearance ของเขาครับ ถ้าใครยังจำได้ในตอน preview เนี่ยผมได้คุยกับทางพี่ๆ Product ของทาง Honda ครับเขาบอกว่าตัวเนี้ย ให้ ground clearance มากกว่าของเวอร์ชันยุโรปขึ้นมาถึง 10 มิลลิเมตรครับ เพื่อเอาไว้รองรับกับสภาพพื้นผิวจราจรในบ้านเราได้มากกว่าครับ ซึ่งจุดนี้เนี่ยผมชื่นชอบเลย เพราะระยะ ground clearance ที่มันมากขึ้นบางทีครับ เราเจอแบบพวกเนินสูงๆ หรืออะไรอย่างเงี้ยหรือแบบฟุตบาทที่ต้องเรียกว่าเตี้ยๆอะไรเงี้ยยังสามารถปีนลงได้อยู่นะครับ แต่ถ้าเกิดใครจะไปลุยแบบ enduro จ๋าเนี่ยผมต้องเรียนตามตรงว่ายังไม่แนะนำครับ ด้วยความที่เขาเป็น body แบบ Big Scooter เนาะท่าทางถึงแม้ว่าจะเอื้อให้ยืนได้ในระดับหนึ่ง แต่ถ้าจะเอาไปปีนป่ายอะไรจริงจังครับ ผมแนะนำว่าเป็นพวกรถ Enduro ที่ล้อไซส์ใหญ่ ๆ แล้วก็เป็นคลัตช์มือพวกนั้นจะดีกว่าครับ และขอเพิ่มเติมอีกนิดนึงครับสำหรับการขับขี่ที่ความเร็วสูง แม้ผมจะบอกไปนะว่าตัว ADV 350 ครับ เขาจะมี body รูปทรงที่โต้ลมมากกว่าตัว Forza 350 แต่ว่าจากการขับขี่จริงตอน test แบบพวกอัตราเร่ง top speed ที่ความเร็วสูงๆฮะผมกลับรู้สึกว่าคันนี้มันดูช่วงล่าง firm และมั่นคงกว่าครับ ช่วง 130 140 ไปเนี่ยแม้ความเร็วจะไต่ขึ้นช้าครับ แต่ผมรู้สึกถึงความ firm มั่นคงกว่าอย่างชัดเจน และรวมถึงจังหวะพลิกเลี้ยวอะไรด้วยพวกนี้ฮะคือรู้สึกเลยว่ามันพลิกได้อย่างคล่องแคล่วและมั่นใจกว่าครับ ไม่ว่าจะทางตรงทางโค้ง ต่อกันที่ระบบเบรกครับ ระบบเบรกจะเป็นระบบ ABS แบบ Dual Channel ซึ่งทางด้านหน้าเนี่ยจะเป็นจานดิสเดี่ยวขนาด 256 มิลลิเมตรทำงานร่วมกับปั๊มคาลิเปอร์นิชชิน 2 pot ด้านหลังเป็นจานดิสเดี่ยวขนาด 240 มิลลิเมตรทำงานร่วมกับคาลิเปอร์นิชชิน 1 pot ในส่วนของ Feeling สมรรถนะเบรกครับ อย่างที่ทราบกันดีเนาะว่าเบรกเซตนี้ก็ยกมาจากตัว Forza 350 เช่นเดียวกัน ซึ่งสำหรับผมเองครับ ถือว่ามีสมรรถนะที่เพียงพอกับการใช้งานแบบทั่ว ๆ ไปแล้วนะครับ คืออย่างผมเองก็ต้องเรียนตามตรงว่าเราก็สายซิ่งสายซัดมาระดับหนึ่ง ก็ถือว่าเบรกชะลอความเร็วได้เป็นอย่างดีครับ แล้วนอกจากนี้เนี่ย Honda เขามีระบบไฟ ESS มาให้ ซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นข้อดีอย่างหนึ่งในรูปแบบของรถ Big Bike เลยฮะ ถ้าเกิดเราซัดมาเร็วๆ แล้วกำเบรกฉุกเฉินกระทันหันเนี่ยครับ ไฟ ฉุกเฉินด้านหลังก็จะติดขึ้นนะครับ เพื่อเตือนรถทางด้านหลัง กลับมาที่ประเด็นของเบรกนิดนึงครับสำหรับผมเองผมมองว่า ใช้งานเพียงเท่านี้เพียงพอ แต่ถ้าเกิดใครที่แบบเป็นสายซิ่ง หรือจะไป modify ต่ออันนี้อาจจะไปอัปเกรดในเรื่องของไซส์จานเบรกเพิ่มเติมสักนิดหนึ่งก็น่าจะดีกว่านี้ครับ และเพิ่มเติมกันอีกสักนิดครับ เรื่องของการทำงานของระบบ ABS ต้องบอกว่า ระบบ ABS ของปั๊มนิชชินทาง Honda เนี่ยทำงานได้ค่อนข้างดีอยู่แล้วครับ ก็คือไม่ไวไม่ช้าจนเกินไป และนอกจากนี้ครับความละเอียดในการจับ ABS อ่ะผมรู้สึกว่ามันจับได้เนียนในระดับหนึ่งต้องบอกว่าสถานไหมสถานขึ้นนิ้วอาจจะเป็นบางจังหวะครับ แต่ไม่ได้แบบตึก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 แบบขึ้นมือจนสั่นมากขนาดนั้นนะครับ ก็สำหรับผมถือว่าการทำงาน ABS เนี่ยทำได้ค่อนข้างดีครับ
ด้านการใช้งานระบบ HSTC ต้องบอกว่าทางผมเนี่ยได้ทำคลิปอธิบายการทำงานแยกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ถ้าใครยังไม่รับชมกดดูที่ปุ่มตัว i ทางด้านขวาบนได้เลย ถ้าให้กล่าวโดยสรุปนะครับกับ ADV 350 ที่เขาถือเป็น Big Scooter สายลุย แม้ว่าจะปรับระดับได้ไม่เยอะไม่ละเอียดมากนัก แต่สำหรับการใช้งานจริงในรถคลาสนี้ระดับนี้สำหรับผมก็ถือว่าโอเคแล้วครับ และผมพูดเพิ่มเติมอีกสักนิดนึงครับ เกี่ยวกับข้อสังเกตในการขี่แบบ Enduro กันบ้างครับ ต้องบอกว่าที่จริงอ่ะผมได้พูดถึงเรื่องความดีงามของระบบกันสะเทือนเวลาขี่ Enduro ไปแล้วเนาะแต่ว่ามันจะมีจุดสังเกตอยู่อีกนิดหน่อยครับ ก็คือการที่ผมได้ไปลองขี่แบบ Soft Enduro มันมีข้อที่เราจะต้องพึงระวังสักหน่อยครับ เวลาที่เราขี่ผ่านพวกทรายหรือพวกพื้นกรวดต่างๆ เนื่องจากตัวยางของเขาไม่ใช่ยางหนามแบบรถ Enduro จ๋าๆฮะดังนั้นเนี่ย กริปตรงนี้ครับจะต้องระมัดระวังให้ดีสักนิดหนึ่งครับ อาจจะล้มแปะได้ง่ายๆ
สรุปแล้วครับ จากที่ผมได้มาลองขี่จริงบนถนนฮะต้องบอกว่ายิ่งประทับใจขึ้นไปอีกครับ แม้ว่าขี่ในสนาม safety จะขี่ดีในระดับหนึ่งแล้วครับ แต่พอขี่บนถนนก็ให้ความรู้สึกเลยว่า ADV 350 คันนี้เหมาะกับถนนในบ้านเรามากทีเดียวครับ แม้ว่าเขาจะไม่ซิ่งเท่า Forza นะ อันเนี้ยต้องเรียนชี้แจงไว้ก่อนว่า ถ้าใครชอบสายซิ่งแบบเน้นความเร็วเน้น speed อย่างเดียวอ่ะผมว่าไปทาง Forza 350 จะดีกว่าครับ แต่คันนี้เนี่ย แม้เรื่องความเร็วปลายอาจจะสู้ไม่ได้ แต่ถ้าใครอยากเอาไปซิ่งจริง ผมว่ามันทำได้ไม่ยากนะครับ แค่คุณเปลี่ยนซีรีส์ยางเป็นยางตระกูลสปอร์ต และอาจจะมีการปรับโหลดโช้คหน้าลง แต่ถ้าโหลดโช้คหน้าลงเนี่ยผมก็แนะนำว่าควรเปลี่ยนโช้คหลังให้มันเตี้ยลงด้วยครับ เพื่อให้มัน balance กันเรื่องของการ control เนี่ยมันจะได้ทำได้ดีใกล้เคียงกับของเดิมครับ เพราะตัวเนี้ยผมชอบมากๆเลยแบบเดิมๆแบบเนี้ยครับผมไม่ใช่สายแบบแช่ top speed อยู่แล้วนะ อัตราเร่งก็ถือว่าทำได้ดี ความเร็วปลายสักประมาณ 103 104 ถ้าเดินทางแบบต่างจังหวัดอะไรพวกเนี้ยกับการมีพื้นที่ U-Box ใหญ่เท่า Forza ขนของขนสัมภาระได้สบายๆเนี่ยผมว่ามันเป็นตระกูล ADV ที่อเนกประสงค์และเหมาะสมกับการใช้งานจริงบนท้องถนนมากที่สุดแล้วล่ะครับ ในส่วนของราคาค่าตัว ADV 350 นี้นะครับ เริ่มต้นที่ 181,900 บาทครับ ในรุ่น Standard และขยับขึ้นมาแพงขึ้นอีก 2,000 บาทครับ จะได้ระบบ Road Sync ไปด้วย ซึ่งผมแนะนำว่าถ้าเกิดใครใช้โทรศัพท์ Android นะครับเวอร์ชัน7.0 ขึ้นไปเนี่ยซื้อเวอร์ชัน Road Sync เลยจะคุ้มค่ากว่าครับ นอกจากนี้เรื่องของสีจะมีให้เลือกด้วยกันทั้งหมด 3 สีก็คือคันนี้สีเงินซึ่งเป็นสีไฮไลท์ของเขา สีต่อมาก็คือสีแดงด้านและอีกสีหนึ่งก็คือสีดำด้านครับ สำหรับผู้ที่สนใจครับก็สามารถไปติดต่อได้เลยที่ Honda Wing Center ใกล้บ้านคุณทั่วประเทศเลยครับ และสำหรับในคลิปต่อไปครับ ทางทีมงาน MotoRival เราจะนำเสนอเนื้อหาสาระอะไรก็ฝากเพื่อนๆ คุณผู้ชมทุกคนนะครับ ติดตามพวกเราไว้ด้วยที่ YouTube นี้ครับ ฝากกด Subscribe กระดิ่งแจ้งเตือนไว้ฮะ จะได้ไม่พลาดคลิปข่าวสารใหม่ๆครับ นอกจากนี้ตัว facebook.com/motorival ครับรบกวนเข้าไปกดไลค์ติดตามเป็นแบบ favorite กันไว้เลยครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดการอัปเดตข่าวสารกันแบบ real time วันนี้ผมพล MotoRival แล้วก็ทีมงานครับ ขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกคนที่รับชม และเดี๋ยวเราไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ